สวัสดีค่ะเพื่อนๆ แอปเปิลเดินผ่านมาใต้ต้นสนนะคะ และแอปเปิลมาเจอลูกของเขาร่วงค่ะ และอยากโชว์ให้เพื่อนๆดูนะคะ คิดว่าลมแรงค่ะเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อคืนนี้ และเห็นไหมคะ เขาร่วงเต็มเลยค่ะ เป็นลูกที่มันแก่แล้วนะคะ ของต้นสนนะคะ แอปเปิลชอบมากเลย เพราะว่าเขาสวยเหมือนเอ่อเจดีย์ใช่ไหมคะ ที่แอปเปิลเดี๋ยวแอปเปิลจะเก็บไปบ้านนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะให้เพื่อนๆได้เห็น เห็นไหมคะ ความสวยงามของเขา เห็นไหม นี่ค่ะ เขาสวยมากนะคะ เขาเป็นอันเล็กอันน้อย แล้วก็มีอันเยอะๆ เห็นไหมคะ ความสวยของเขา เดี๋ยวแอปเปิลจะเลาะให้ดูไปเรื่อยๆนะคะ <coughs> เขาร่วงเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ <coughs> เป็นความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างให้เรานะคะ เวลาเขาร่วงเยอะๆนะ เวลาเราเห็นเราเราเห็นแล้วเราก็อยาก <laughs> เก็บไปค่ะ อยากเก็บไปดูแล้วก็ถ้าเอาเป็นไอ้เครื่องประดับนี่ก็ได้นะคะ ไปประดับบ้านนะคะ แอปเปิลชอบเก็บเขาค่ะ เขาร่วงเยอะมากค่ะต้นนี้ เห็นไหมคะ ถ้าเพื่อนๆมองไปมันจะเต็มเลยนะคะ เพื่อนๆ เขาเรียกว่าหมากสนนะคะ เป็นลูกที่เขาแก่แล้ว แล้วลมพัดมาเขาก็จะร่วง <coughs> ร่วงเต็มเลยค่ะ ต้นเขาเล็กอยู่เขาก็เลยลูกเล็กนะคะแต่แต่ถ้าเขาต้นใหญ่กว่านี้เขาก็จะลูกใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เขาวางอยู่เฉยๆเขายังสวยเลยค่ะ <laughs> เหมือนดอกไม้ที่เปิดกลีบแล้วใช่ไหมคะ แต่เขาเป็นสีธรรมชาติของเขาจะเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวแอปเปิลจะเก็บเขานะคะ แล้วก็เอาไปกองกองไว้ อ่า เป็นเหมือนว่าประดับใช่ไหมคะ ประดับบ้านเราได้นะคะ เป็นจะให้เพื่อนๆดู กองตรงนี้เยอะๆเลยเห็นไหมคะ นี่เป็นหมากสนค่ะ ลมแรงมากค่ะเมื่อคืนแล้วก็เมื่อเช้ามืด เขาเลยร่วงเยอะเห็นไหมคะ เยอะมากๆเลยและแอปเปิลชอบเขามากๆเลยเห็นไหมคะ แอปเปิลจะเก็บเขา เก็บไปไปบ้านเรา เก็บเยอะๆเลย นี่มีอะไรร่วง แอปเปิลไม่ได้เอาถุงมานะคะ แล้วมันไม่อยู่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ค่ะแอปเปิลสามารถเอาไปได้เลย เราจะหาไอ้ที่มาใส่ของเราเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเขาร่วงเต็มไปทางนู้นนะคะ แอปเปิลจะไล่ให้ดู เห็นไหมคะ ถ้าร่วงเยอะๆนี่เป็นต้นของเขานะคะ ต้นของเขาก็เป็นไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ แต่ลูกเขาก็ยังไม่โตเท่ากับว่าลูกใหญ่ๆที่แอปเปิลเคยเก็บได้นะคะ บางต้นนี่ลูกใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ แล้วแอปเปิลเห็นเขานะคะ แต่อันนี้คิดว่าเป็นลูกเล็กๆอยู่เพราะว่าต้นเขายังไม่โตเท่านั้นเอง เขาร่วงเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมวันนี้ถือว่าเป็นวันโชคดีของเรา มาดูหมากสนก็ร่วงกันค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม เขาสวยค่ะเขาร่วงมาแล้วก็ตั้งอยู่อย่างเงี้ยเห็นไหมคะ พอเราเห็นเราก็เห็นความสวยงามของเขาด้วย ตรงนี้เป็นไม่ไกลบ้านจากบ้านแอปเปิลนะคะ เพราะว่าเขาเป็น เป็นต้นเล็กๆอยู่ที่นี่เห็นไหมคะ เวลาเขาร่วงเขาก็จะร่วงลงที่พื้นมันเป็นซีเมนต์พอดี ก็เลยทำให้เขายังอยู่นะคะ แล้วก็สวยงามตาม แบบฉบับของเขายังไม่มีคนมาเหยียบเท่าไหร่ และแอปเปิลผ่านมาเจอพอดีเลย แอปเปิลลืมไปว่ามีต้นสนอยู่ตรงนี้นะคะ เดินผ่านเวลาจอดรถนะคะ ลานจอดรถจะอยู่ตรงโน้นนะคะ ที่แอปเปิลสามารถจอดได้ แล้วก็เข้าไปตึกตรงนี้ก็จอดได้ด้วย แต่ต้นสนนี่อยู่ระหว่างทางที่เราเดินออกมาจากที่จอดรถนะคะ แล้วก็ที่บ้านของแอปเปิลนะคะ <laughs> นี่แหละค่ะเพื่อน ทุกคนใครอยากได้นะคะ มาเก็บฟรีค่ะที่นี่ คิดว่าบ้านเราเขาขายนะคะ เขาเก็บใส่ตะกร้าแล้วกองให้เขาสวยๆอย่างนั้นแหละ แล้วก็ขายที่นี่ก็มีเลยค่ะ ฟรีมาเก็บได้เลยนะคะ ที่นี่นะคะ โอเคแอปเปิลอยากโชว์ให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะคะ เพราะว่ามันร่วงเยอะจริงๆค่ะ เขาร่วงจนแบบเรานี่เห็นแล้ว อยากได้ อยากได้ใช่ไหม ภาษาไทยเห็นแล้วอยากได้ เห็นดอกไอ้เขาร่วงเต็มเป็นพื้นๆเลยเห็นไหมคะเพื่อนๆแอปเปิลจะจบกับสวยๆของเขานะคะ เป็นหมากสนที่ร่วงนะคะ สวยๆนะคะ แอปเปิลจะจบกับนี่ตรงนี้เยอะๆนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาชมวิดีโอของ Apple อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจหรือน่าดูเดี๋ยว Apple มาแบ่งให้ดูใหม่ค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกับหมากสนน้อยๆของเรานี่น่ารักน่ารักนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ